รายการ Behind the Song with ครูพี่แอน
Hello, welcome to Behind the Song episode ที่ 3 กับครูพี่แอนค่ะ ต้องบอกว่า episode นี้คือพิเศษมากและตื่นเต้นมากจริงๆ เพราะว่าทุกคนพี่แอนกำลังจะแปลเพลงที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลย และที่สำคัญคือทุกคนรู้ไหมว่าเพลงนี้เป็นเพลงจากค่าย SM ซึ่งเป็นค่าย Big 4 ค่ายแบบยิ่งใหญ่ใหญ่ยักษ์ของประเทศเกาหลีเลยจ้า และก่อนหน้านี้คือไม่มีคนไทยสามารถที่จะเข้าไปอยู่ใน SM ได้เลยนะ จนกระทั่ง น้องเตนล์ของเราค่ะ น้องเตนล์ของเราก็คือสามารถที่จะออดิชั่นแล้วเข้ามาอยู่ใน SM ได้ ซึ่งยังไม่พอค่ะ น้องเตนล์เนี่ยอยู่ใน 3 วงเลยนะ ย้ำ 3 วงคนเดียว 3 วงไม่ว่าจะเป็น NCT WayV และ Super M โอ้โห เอาจริงๆ คือไม่แปลไม่ได้เลยนะทีมงาน เพราะว่าลูกศิษย์ฉันคือทักมาทวงกันทุกวัน แล้ววันหนึ่งหลายคนมากๆนะคะ แต่ตอนแรกคือที่สงสัยนะ ลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยคือใส่ชุดนักเรียนกันจ้าแต่บอกฉันว่าฝากน้องเตนล์ด้วยนะครูพี่แอนเราก็เลยเข้าใจไงว่าเอ๊ะหรือว่าน้องเตนล์เขาจะแบบอยู่มัธยมอะไรงี้หรือเปล่า แต่เฮ้ยก็ไม่น่าใช่ เพราะเขาแตกหนุ่มขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดนี้น่ารักขนาดนี้ ก็คือสุดท้ายไม่ใช่จ้า ทุกคนก็คือจะเรียกตัวเองว่ามัมหมีเอ็นดูน้องเตนล์นะคะ แล้วเราก็เอ็นดูลูกศิษย์ของเรานะ คือลูกศิษย์ทักมาทวงแบบนี้ก็ต้องจัดแหละ เพื่อไม่ให้เป็นการพูดพร่ำทำเพลงไปเรื่อยเปื่อยนะคะ อีฉันขออนุญาตเริ่มแปลเพลงล่าสุด Nightwalker ของน้องเตนล์กันเลย มา วิชอบ
On the hour, I've been waiting so long.
Nearing the hour นะคะ จะแปลเป็นอื่นใดไม่ได้นอกจากใกล้จะถึงเวลาแล้วค่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับชั่วโมงขนาดนั้นนะ แต่มันแปลว่าแบบ เฮ้ย ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะ So I've been waiting so long รอมานานแล้ว รอเวลานี้มานานแล้ว ไป
Hiding my power. After the calm lies the storm. Been walking the
Hiding my power นะ hide มันแปลว่า หลบซ่อนนะคะ หลบซ่อนก็คือซ่อนพลังมานานแล้ว เก็บกดมานานแล้วนะ After the calm นะคะ calm ในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงความสงบเงียบ lies the storm ก็คือมาแล้ว จะมาแล้วนะคะ กับพายุที่จะโหมกระหน่ำเข้ามา ก็คือหมายถึงอารมณ์แบบ ฉันเนี่ย รอมานานมากแล้ว ที่จะได้มาแผลงฤทธิ์ นะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะไปต่อ
Wire.
Don't even know just how close I come to the fire. You better watch it, oh yeah.
Come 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 นะคะต่อเลยนะคะ been walking the wire นะคะ walking the wire ในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าเดินอยู่บนความเสี่ยงอ๋อนะคะมันแบบโอ้ยเดินอยู่บนความเสี่ยงมานะอาจจะหมายถึงแบบความสัมพันธ์หรือเปล่าที่มันคลุมเครือ มีความแบบเฮ้ยไม่ชัดเจนเราต้องวิ่งไล่ตามอยู่ตลอดเวลา อะไรประมาณนี้หรือเปล่า Don't even know just how close ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใกล้แค่ไหนแล้วอ่ะใกล้แค่ไหนแล้ว I've come to the fire ฉันมาเพื่อที่จะเล่นกับไฟ ฉันมาเล่นกับไฟแล้ว Should better watch it ฉันก็ควรจะระวังตัวเองเข้าไว้นะ เฮ้ย ในที่นี้เขาน่าจะหมายถึงว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบนึกออกปะอีกฝ่ายเนี่ยน่าจะต้องมาเหนือแน่ๆ อีกฝ่ายเหนือกว่าอย่างแน่นอนถ้าพูดถึงขนาดนี้แล้วค่ะ ไปต่อเลยค่ะ
Like waves in the ocean, and sway the emotions
เพลงมันแบบมันน่าเต้นมากเลยอะนะคะอันไหนถึงไหนแล้วนะ อ๋อ like waves in the ocean นะคะ ก็อาจจะหมายถึงความรักหรืออารมณ์ความรู้สึกของฉันเนี่ย ที่มีให้กับตัวเธอเนี่ย มันเหมือนกับ waves in the ocean ก็คือเหมือนคลื่นในมหาสมุทรไม่มีวันหมด มีเยอะมากเกิดขึ้นซ้ำๆเกิดขึ้นแบบวนไปเรื่อยๆ โอ้โห sway the emotions นะคะ โอ้ยอารมณ์ของฉันตอนนี้มันช่างหวั่นไหว มันช่างหวั่นไหวซะเหลือเกิน โอ้ too late too late อะไรคะ ช้าเกินไปแล้ว สายเกินไปแล้วสนะที่ฉันเนี่ยจะถอนตัวนะคะ ก็คือถอนตัวไม่ทันแล้วความรู้สึกที่มีให้เธอเนี่ย โอ้ยหวั่นไหวไปหมด เฮ้ยนอนไม่หลับเลย ไปต่อค่ะ โอ้ต้องสูดหายใจก่อน ต้องสูดหายใจก่อนนะคะ Already got me down low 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 คือโอ้โห เธอเนี่ย แบบมัดใจฉันจนมันไม่ไหวแล้วจริงๆ มันแบบฉันยอมจำนนต่อเธอเลยจริงๆ นะจุดๆนี้ no way to fight it สู้ไม่ได้แล้วอะคือ ยอม ยอมทั้งกายและใจ You won't let me go เธอไม่ปล่อยฉันไปจริงๆหรอ มันจะ in love อะไรขนาดนี้เนาะ น้องเตนต้อง in love มากๆนะคะกับเพลงนี้นะคะอ่ะไปต่อเลยค่ะ Higher fire นะคะ Holy Story holy เนี่ยแปลว่าศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่ในที่นี้พี่แอนขอแปลแบบนี้แล้วกันว่า มันช่างเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์จริงๆ เอออย่างเงี้ยแล้วกันเนาะแบบเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์จริงๆ ก็คือเหมือนแบบ เฮ้ย เราจะสามารถคลั่งไคล้คนคนหนึ่งได้หนักขนาดนี้เลยเหรอวะมหัศจรรย์มากๆเลยอะ Rising from the shallow ตัวฉันเนี่ยนะคะความรู้สึกของฉันที่มีต่อเธอเนี่ยมันพร้อมจะผุดขึ้นมาแล้ว มันพร้อมที่จะแบบมันแดกดันสุดๆ มันอัดอั้นสุดๆ มันไม่ไหวแล้วเก็บไว้ไม่ไหวแล้ว Gotta face against the devil นะคะ face ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าหน้าแต่อย่างใดนะคะ แต่ทำหน้าที่เป็นกริยาค่ะ แปลว่าเผชิญหน้ากับ เผชิญหน้ากับอะไรคะ the devil devil ในที่นี้ก็คือหมายถึงอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเอง แต่ไม่ใช่แบบปีศาจแบบปีศาจที่น่ารังเกียจนะ แต่ก็หมายถึงปีศาจร้ายที่ทำให้ฉันหลงไหลเธอแบบจิตใจเธอทำด้วยอะไรเนี่ยทำให้ฉันหลงทรมานได้ขนาดนี้ Higher fire นะคะก็คือไฟมันลุกพล่านแล้วพร้อมแล้ว ต้องเข้าช็อตเต้นเร็วๆนี้แน่นอน Higher fire คือไฟสุมในหัวใจของฉัน Look into the cold blue eyes ก็คือมองไปในสายตาที่แสนจะเย็นชาของเธอ และยังไงต่อ
When the midnight comes, pulling the strings, beautiful monster. Royalty, energy, I am yours. Playing my heart ain't no way I'm pure. Bow down and pray to you.
Nightwalker อ๋อ อันนี้เคยแปลไว้แล้วนะ หลาย ๆ คนที่ติดตามครูพี่แอนใน X ก็น่าจะเห็นแล้วนะคะ ขอแปลตามเดิมเลยแล้วกันนะคะ ก็คือ ราตรีที่คืบคลาน when the midnight comes นะ comes ในที่นี้ก็คือมาถึง เมื่อยามค่ำคืนมาถึง pulling the strings beautiful monster นะคะ pulling the strings ในที่นี้มันน่าจะหมายถึงเล่นกับความรู้สึกเล่นกับอารมณ์ถูกไหมทีมงาน มันก็เวลาที่เรา control ใครได้สักคนหนึ่งเหมือนเขาเป็นหุ่นเชิดของเราอะที่เราแบบจับเชือกไว้ที่ตัวเขาแล้วก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยให้เขาขยับตามเราก็คือเล่นกับความรู้สึกของคนคนนั้นได้ เพราะฉะนั้น pulling the strings ก็อาจจะหมายถึงว่าน้องเตนต้องการจะสื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะมีอำนาจเหนือเราสามารถ control เราได้ทุกอย่างเลยอะ beautiful monster คือการชมอีกฝ่ายหนึ่งว่า โอ้โห ถึงเธอจะเป็นปีศาจร้าย แต่ก็ช่างเป็นปีศาจที่สวยงามจนละสายตาไปไม่ได้เลยจริงๆ royalty royalty ในที่นี้คือแบบสูงส่ง สูงส่งเหมือนแบบมีเลือดเนื้อเชื้อไขของความเป็นผู้ดีenergy ก็คือพลังถูกปะเพราะฉะนั้นก็คือต้องการจะชื่นชมอีกฝ่ายหนึ่งนั่นแหละว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยสูงส่งมากๆ I am yours ฉันเป็นของคุณแล้วจ้ะ ฉันเป็นของคุณแล้วจ้ะ playing my heart playing my เล่นกับหัวใจฉันได้เลยอ๋อนะคะ I'm pure ในที่นี้คืออะไร คือฉันเนี่ยเหมือนแบบ ขอมอบให้คุณทั้งกายและใจเลยอะตัวฉันทั้งตัวเลย เป็นของเธอ เป็นของคุณ bow down and pray to you นะคะ ก็คือขอก้มกราบเลยนะ เออสรรเสริญสดุดีเลย แล้วก็ขอสรรเสริญเธอสดุดีเธอก้มกราบเธอแนบเท้าของเธอเลย โอ้โห Night Walker ในที่นี้ต้องหมายถึงอีกฝ่ายหนึ่งแน่นอน เพราะว่า Night Walker จะหมายถึงพวกแบบนักล่าเหยื่อตอนกลางคืนนะ พอตกกลางคืนเสร็จปุ๊บมาและนักล่ามาแล้ว เธอนั่นแหละก็คือนักล่าของฉันนะ Pulling the strings อันนี้ก็คือท่อนเดิมเลยนะ คือเหมือนกับว่าเธอเนี่ย control ฉันได้นะคะเออ เธอเป็นปีศาจหน้างาม อันนี้คือเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นเราจะข้ามไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ next on the hit list Pulling the strings feel it อ้าวเฮ้ย อย่าสิ โอ้ hit list ในที่นี้คืออะไร มาถึงท่อนนี้กันแล้วนะคะ next on the hit list hit list ในที่นี้หมายถึงการประกาศรายชื่อของเหยื่อหรือคนที่ต้องถูกล่านะคะ นี่ hit list ในที่นี้ก็คือ ชื่อผู้ที่จะถูกล่าเนี่ย อ้าว that's my name นั่นมันชื่อฉันนี่ ก็คือฉันเนี่ย เป็นอะไรคะ ฉันเป็น prey ค่ะ ฉันเป็นเหยื่อค่ะ ส่วนเธอคืออะไรคะ That's the hunter อ้าว you ไง you คือ hunter เธอคือนักล่า ส่วนฉันจะเป็นเหยื่อให้เธอล่าแบบจำนนแบบสมยอมนะคะ You make me lose it โอ้ยยังไม่ถึงท่อนนี้ใช่ไหมคะอ่ะไปต่อเลย โอ้ you make me lose it คืออะไร เธอทำให้ฉันหายเหรอ ไม่ใช่ค่ะ lose it ในที่นี้คือแบบสติแตกอะนึกออกปะ I'm losing it คือฉันกำลังจะสติแตกแล้วนะ เพราะฉะนั้น you make me lose it เธอทำให้ฉันเป็นบ้าไปแล้วอะ go insane คือฉันจะบ้าตายอยู่แล้วเพราะเธอเนี่ย I need prescription คือฉันต้องการ prescription แปลตรงตัวนะก็คือ ใบสั่งยานะคะ ใบสั่งยานะคะ ฉันต้องการใบสั่งยาให้กับความเจ็บปวดในครั้งนี้เหรอ เออ แปลตรงตัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะเป็นประมาณว่าแบบ โอ๊ย ฉันต้องการแบบใครก็ได้มาช่วยบรรเทาความเจ็บปวดนี้ทีไม่ไหวแล้ว โดนเธอ control โดนเธอหว่านเสน่ห์ใส่จนฉันไปไหนไม่ได้แล้ว ไปต่อเลย Like waves in the ocean.
Like waves in the ocean. Yeah, just let it flow, no time to relieve. Holy story, rising from the shadow, gonna face together. Rising from the ashes. When midnight comes, Pulling the strings, beautiful monster. Royalty, energy, I am yours. Taking my heart either way I go. Bow down and pray to you.
เพราะอะชอบชอบมาก มัมหมี่ฉันเป็นมัมหมี่อีกคนนึงได้ไหมจ๊ะ ขอเป็นมัมหมี่อีกคนนึงตอนนี้จะทันไหมนะ ได้อยู่ ได้ไหม ได้นะ นะคะ มาต่อเลยที่ It's a Nightmare แล้ว อุ๊ยน้องเต้นเก่งมากอ่ะโธ
It's a nightmare, so persuasive. You shouldn't chase it, but I want it. I feel my heartbeat get distorted.
ชอบอ่ะ ชอบเลย ฉันชอบเลย ฉันเป็นมัมหมี่แล้ว ฉันโดนตกแล้วนะ ฉันโดนตกแล้วนะ อ่ะ มาแปลต่อนะคะ It's a nightmare so persuasive contrast กันไหมดูย้อนแย้งปะ nightmare คือฝันร้าย ไม่มีใครอยากฝันร้ายใช่ปะแต่คำว่า persuasive มันแปลว่าช่างเย้ายวน เหลือเกิน คือขาดไม่ได้เลยจริงๆ เย้ายวนจริงๆ เพราะฉะนั้น nightmare ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงเป็นแบบความหลงใหลความรักที่ฉันมีให้เธอเนี่ย โอ้ยมันทั้งทรมานแต่ว่า เฮ้ย มันก็หยุดไม่ได้จริงๆ มันช่างเย้ายวนจริงๆไอ้ความรักของเธอเนี่ย you shouldn't chase it ฉันก็รู้นะว่าเราไม่ควรจะไปวิ่งไล่ตาม but I want it แต่ทำไงได้อะก็ฉันอยากได้นี่นะ I feel my heart beat นะคะ ก็คือหัวใจฉันเต้นเนี่ย get distorted distorted แปลว่าบิดเบือน เพราะฉะนั้นก็คือหัวใจฉันเต้นไม่เป็นจังหวะแล้วอะตอนนี้มันแบบ distorted มันโอ้มันไม่เป็นจังหวะการเต้นของหัวใจของคนปกติแล้ว It's a nightmare มันเป็นฝันร้ายที่ฉันสร้างขึ้นมาlike a disease haunting your dreams นะคะเหมือนกับเป็นโรคร้าย ที่จะ chasing เออไม่ใช่ haunting ที่จะหลอกหลอนไปในความฝันของเธอ เออ ตรงนี้ตอนแรกแปลๆแล้วก็แบบ เอ๊ะทำไมอยู่กลายเป็นว่าเขาต้องการจะสื่อว่าตัวเขาจะกลายเป็นเหมือนกับโรคร้ายที่จะติดตามอีกฝ่ายหนึ่งไปตลอดแม้กระทั่งในความฝัน พี่แอนก็มองว่าก็จะมองแบบนี้นะว่า ฉันจะมาเพื่อแบบเอาคืนอะอารมณ์แบบว่าเธอทำให้ฉันหลง เธอทำให้ฉันแบบรักได้ขนาดนี้ใช่ไหมคอยดูนะ ฉันก็จะเป็นอีกหนึ่งในคนที่ทำให้เธอหยุดฝันถึงไม่ได้ ติดตามเธอไป ตลอดแม้กระทั่งในความฝัน Bow down and pray to you ก็คือเป็นท่อนเดิมเลยนะคะ ก็คือขอแบบแนบอกแนบกายยอมพลีถวายให้กับตัวเธอเลย Get down on my knees ยอมคุกเข่าเลย and then the midnight falls มาอีกแล้วนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นการ repeat วนเรื่อยๆว่าค่ำคืนตกกลางคืนทีไรเนี่ย โอ้โห ค่ำคืนทีไรเนี่ย เราจะอ่อนไหวผิดปกติเนาะเพราะตกกลางคืนเนาะ เราจะมีความแบบ อ่อนไหวอ่อนไหวอ่อนไหว แล้วสุดท้ายก็จบที่ Nightwalker นักล่าเหยื่อตอนกลางคืน ก็คือหมายถึงอีกฝ่ายหนึ่งนั่นแหละ Beautiful Monster จบที่คำว่า Beautiful Monster เธอมันก็คือปีศาจร้ายหน้าสวยนางพญาหน้าสวยโฉมงามของฉัน หุยเพลงเพอมากเลยอ่ะ อันนี้แบบอันนี้จากใจนะ ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะไปแบบเต้น cover ละฉันจะไปเต้น cover เพลงนี้นะคะ มีมัมหมี่คนไหนอยากจะไปเต้น cover กันไหมคะ คือเรามานัดกันสักวันหนึ่งนะคะ ไปที่สตูดิโอเต้นแล้วก็ I am your แล้วได้ข่าวทุกคนคือได้ข่าวว่าน้องเนี่ยจะมาแฟนคอนที่ประเทศไทยวันที่ 2 วันที่ 3 มีนาคมนี้ที่ Impact นะ แล้วมาเดี่ยวเลยนะ มาเดี่ยวแต่ว่าสามารถที่จะเอาพื้นที่ตรง Impact ได้อยู่นี่แสดงว่าคือแบบ นางต้องตัวจริง จะบอกว่าบัตรตอนนี้เหลือน้อยมากแล้วนะคะ เผื่อว่าใครที่ยังสนใจนะคะ ยังไม่ได้จับไม่ได้จองไปเชียร์น้องกันด้วยนะ ก็ FC ทุกคนนะคะ ลูกศิษย์ดิฉันเป็น FC ของน้องเตนกันเยอะมากนะคะ ลูกๆก็คือเก็บบรรยากาศมาฝากคุณแม่กันด้วยนะจ๊ะ ทุกคนถ้าชอบรายการ Behind the Song ของครูพี่แอนก็อย่าลืมกดติดตามนะ กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าทุกๆเดือนเราจะมีแปลเพลงให้ทุกคนฟัง ทุกเดือนเลยใครอยากให้ครูพี่แอนแปลเพลงไหนอีกนะคะ ก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน Love you นะจ๊ะน้องเตนมาหมีคนนี้ is yours จ้า
รายการ Behind the Song with ครูพี่แอน